ที่มาที่ไปของโครงการใจแลกใจนะครับก็เกิดจากในสังคมปัจจุบันนะครับเรามีปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในภาวะปัจจุบันก็คือเรื่องปัญหาโควิดเนี่ยเป็นปัญหาที่ชัดเจนเลยนะครับว่าเราไม่สามารถจะต่างคนต่างอยู่เราต้องช่วยเหลือกันสิ่งที่มหาวิทยาลัยรังสิตอยากทำก็คือการเชิดชูคนดีจึงเป็นที่มาของแอปที่ชื่อว่าหลักหกสปิริตการเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการหลักหกสปิริตนะครับก็จริงๆไม่ได้ยากเลยนะครับก็ขอให้ร้านค้าเนี่ยบอกรายละเอียดของร้านค้าว่าเป็นธุรกิจประเภทไหนนะครับแล้วก็จะให้เหรียญเนี่ยเข้ามาเขาเรียกว่านำมาแลกในส่วนไหนอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าหนึ่งเหรียญประมาณปกติคือหนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่งบาทนะครับเราบอกว่าสามารถจะลดได้สิบเหรียญต่อหนึ่งรายการอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ทางนี้แล้วแต่ร้านค้ากำหนดได้เลยครับแล้วก็ต้องลงทะเบียนมาเป็น add friend อยู่ในหลักหกสปิริตนะครับเมื่อ add friend แล้วเนี่ยนะครับก็ทางฝ่ายแอดมินจะจัดการให้โดยที่จะนำข้อมูลที่จะส่งมานะครับชื่อรายละเอียดเบอร์โทรศัพท์รูปคร่าวๆหนึ่งร้อยคูณร้อยพิกเซลและที่สำคัญก็คือตัว latitude longitude การเข้าหาให้ได้มาซึ่ง location คือ latitude longitude เนี่ยจริงๆไม่ได้ยากนะครับขอให้ท่านเข้าไปที่ Google Map นะครับแล้วก็บน Google Map เนี่ยหาว่าร้านค้าท่านเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็นิ้วแตะปักหมุดลงไปใน Google Map นะครับ พอแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อมูลเกิดขึ้นนะครับบริเวณที่โชว์ว่าจะเป็นตัวเลขเยอะๆเป็นทศนิยมเยอะๆนะครับอันนั้นแหละคือ latitude กับ longitude สองตัวนี้จะเป็นเลขที่จะต้องขอให้ทางร้านค้าเนี่ยส่งมาให้กับทางเราพร้อมกับชื่อร้านค้าแล้วก็รายละเอียดของร้านค้าพร้อมๆกันจะทำให้สามารถเข้าในระบบ Google Map ได้ครับเรียนเชิญนะครับร้านค้าทุกท่านนะครับก็สิ่งที่ท่านมาร่วมเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นการถือว่าเป็นการจิตกุศลอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะเชิดชูคนทำความดีนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นการโปรโมทร้านค้าของท่านในแอปซึ่งเชื่อว่าต่อไปเนี่ยจะมีสมาชิกเนี่ยหลายหมื่นคนในนี้ครับเพราะฉะนั้นก็มาร่วมกันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะสร้างสรรค์ให้หลักหกสปิริตเนี่ยแข็งแรงเข้มแข็งเติบโตต่อไปครับ